บริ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  กูนั้นคนจริงมีแต่ real ไม่มี fake กูไม่ติดยาไม่มียาจะต้อง
ย่อ
take
อืม
กูโคตรเกลียดกับไอ้พวกที่มัน fake กูทำเธอแช่น้ำเธอไหลเหมือนกับ
อ่า
lake เธอติดใจเซ็กกูเธออยากจะโดนตอกไอ้พวกเด็กแว้นทำไมมึงขับรถแล้วต้องหมอบการใช้ชีวิตไม่ใช่การทำข้อสอบพวกมึงทำไมเป็นพวกมึงแม่งโคตรกระจอกโง่พวก
เยอะ
toxic ควายพวกนี้ใช้ชีวิตได้ไม่นานเดี๋ยวพวกแม่งก็ตายตังกูโคตรเยอะแบบถล่มทลายไม่โดนเนื้อพวกแม่งทำให้กูไม่ high เวลากูเล่นบ้องกูทำมันได้ง่ายได้คนชอบมาถามว่ากูทำได้ยังไงแล้วกูโคตรเกลียดสาวที่เมารวมผู้ชายกูไม่แดกเหล้าแล้วก็ไม่แดกสปาย เฮ้ยกูแม่งโคตรเกลียดไอ้พวกคนไม่จริงกูจะบอกให้มึงนั้นไม่สิ่งมึงอย่าทำซ่าเดี๋ยวมึงโดนกูยิงใครเจอถ้ากูได้กูนั้นไม่ได้ยิงต่อหน้าดีพอรับลังแม่งควยมึงกับพวกเคี้ยมึงระวังเดี๋ยวซวยไม่ต้องมาทำดีมึงไม่ต้องมาอวยทรงแม่งติดยาทำทรงมามวยเพราะจะมาเอาประโยชน์แม่งมาทำดีไอสัตว์พวกสถุนเย็ดแม่พวกใส่หน้ากากไอสัตว์ตัวมึงไม่โคตรกระดูกเดี๋ยวมึงได้หักไอสัตว์อยู่แม่งก็สกปรกกันนึกว่าเห็บกับหมัดรับให้สบายนะไอสัตว์เดี๋ยวกูตีนตวัดฮ่ากูนั้นคนจริงมีแต่ real ไม่มี fake กูไม่ติดยาไม่มียาจะต้อง
ย่า
take กูเอาโคตรเกลียดกับไอ้พวกที่มัน
หน้า
fake
คุย
กูทำเธอแช่น้ำเธอไหลเหมือนกับ lake เธอติดใจเซ็กกูเธอยังจะโดนตอกไอ้พวกเด็กแว้นทำไมมึงขับรถแล้วต้องหมอบการใช้ชีวิตไม่ใช่การทำข้อสอบพวกมึงทำไมเป็นพวกมึงแม่งพวกกระจอกพวก
หน้า
toxic ควาย
อ่า
พวกนี้ใช้ชีวิตได้ไม่นานเดี๋ยวพวกแม่งก็ตายตังกูโคตรเยอะแบบถล่มทลายไม่ดูเนื้อมาพวกแม่งทำให้กูไม่หายเวลากูเล่นบ้องกูทำมันได้ไงได้คนชอบมาถามว่ากูทำได้ยังไงแล้วกูโคตรเกลียดสาวเธอเมาลงผู้ชายกูไม่แดกเหล้าและก็ไม่แดกสปายย่า